นี่ลูก พ่อขอตัวไปทำธุระนะ แกก็อยู่กับพ่อบ้านไปก่อนนะ ส่วนแม่แกอีกไม่นานเดี๋ยวก็กลับมาแล้วล่ะ
หา พ่ออย่าบอกนะว่าไปจัดการกับแก๊งยากุซ่าแก๊งอื่นอีกแล้วน่ะ
ก็ใช่ แกมีอะไรหรือเปล่า
เฮ้อวันๆนี่ก็มีแต่เรื่องเนาะพวกยากุซ่าเนี่ย
เอาน่า เดี๋ยวสักวันแกก็ต้องขึ้นมารับตำแหน่งแทนพ่อนะ ตอนนี้ก็อยู่กับพ่อบ้านไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวแม่แกก็กลับแล้ว
ก็ได้ นี่ชู พาฉันไปซื้อหนังสือหน่อยได้ไหมน่ะ
ได้ครับคุณหนู
นี่ ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเรียกฉันว่าคุณหนูน่ะ มันจะทำให้คนอื่นเขาคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงนะเฮ้ย
เรื่องนี้มันก็เข้าตัวคุณหนูดีนี่ครับ คุณหนูเนี่ยเหมือนนายหญิงแทบจะทุกอย่าง มีแค่สีผมที่เหมือนของท่านพ่อแค่นั้นเองครับ
นี่นายจะบอกว่าฉันเป็นผู้หญิงงั้นเหรอฟะ
เอ๊ะเปล่านะครับ ไปกันหน่อยครับคุณหนู
ชิ รอบหน้านายโดนแน่ ชู เฮ้ย เปิดเรียนวันแรก หวังว่าจะไม่มีอะไรน่าปวดหัวเกินไปแล้วกันนะ
นี่นี่ นายชื่ออะไรอ่ะ
หืม อ่า ฉันชื่อคุโระน่ะ ฮิซามูระ คุโระ
คุโระเองสินะ ส่วนฉันชื่อ โซมะ ยินดีที่ได้รู้จัก
อ่า โซมะเองสินะ ยินดีที่ได้รู้จัก
นี่นายสนใจเข้ากลุ่มฉันมั้ยล่ะ
หืม กลุ่มอะไรเหรอ
กลุ่มเพื่อนกลุ่มแก๊งอะไรประมาณนั้นไง ที่แบบไปไหนไปด้วยกันน่ะ
อ่า กลุ่มเพื่อนงั้นเหรอ ก็เอาสิ ฮะ นี่ใกล้นี่ก็จะสายแล้วนะ เราไปเข้าเรียนกันเถอะ
โอ้ยโอ้ยปวดขาโอ้ยขอโทษทีที่มาช้า
ทำไมมาช้า
ใช่ ทำไมมาช้า
พอดีเอ่อไปเจอพวกชินมาน่ะมันพวกมันดักรออยู่หน้าร้านลุงน่ะ
พวกชินเหรอ ปกติไม่มาแถวนี้นิ
ใช่แต่ไม่รู้มาได้ไงน่ะ
นายไปทำอะไรไว้หรือเปล่า
ก็ไม่นะ
แน่ใจ
อืมแค่ไปตีกับพวกมันสองตัวเองไม่มีอะไรหรอก
หอ
จริงๆนะ
ว่ายังไงนะ
กูว่าละ
หาอะไรไม่พักเลยอาร์ค
โทษแต่ไปช่วยหน่อยสินะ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 
เฮ้ยไปก็ได้
วันหลังอย่ามาหาเรื่องแบบถี่ถี่นะ เหนื่อยโว้ย
เฮ้อ เร็วเร็วละกัน
ขอบคุณนะเพื่อนโอ้โหยเรียกมาอะไรเวลานี้เนี่ยเฮ้ยเรียกมามีอะไรเหรอเวลานี้เนี่ยมืดแล้วเนี่ย
ก็
ฮะโซมะ
ฉันไม่เป็นอะไร
เราหนีกันก่อนเถอะ
ชิชิบแล้วไง
เร็วๆสิอาร์ค
โซมะ
ฉันไม่เป็นอะไร รีบหนีไปเถอะ
เฮ้ยเป็นไรไหมครู
ไม่เป็นไร รีบหนีก่อนเถอะ
เฮ้ยน่าจะหนีพ้นแล้วนะโอ้ยต่อยทำไมเนี่ย
นายไปทำอะไรไว้ อาร์ค
เออ
พูดมา นายไปทำอะไรไว้
มันมีคนเดินตามมันอะแล้วก็เลยเออชกไปหมัดหนึ่งน่ะ
ฮะ นายไปต่อยใครอีกเนี่ยอาร์ค
เออรู้สึกว่าจะมีคนที่ชื่อตรงเสื้อว่าชูยะน่ะ
ฮะ ขอใหม่อีกรอบสิ
เออชูยะน่ะ
ชิบหายละ
ทำไมเหรอ
นั่นมันแก๊งคู่อริพ่อฉันเลยนะเว้ย
ฮะพ่อนายพ่อนายเป็นใครวะ
พ่อฉัน เจ้าของแก๊งยากุซ่าเฟ้ย
ฮะยากุซ่า
แล้วสิ แล้วนายจะไปต่อยมันทำไม
เออ
เฮ้ย อย่างน้อยถ้านายไม่ไปต่อยมัน ต้นยังมีโอกาสรอดนะเว้ย
ฉันไม่ได้ผิดคนเดียวนายก็ผิดที่ปิดเรื่องของตัวเองไว้ที่เป็นลูกของยากุซ่าและนั่นก็ยังเป็นแก๊งที่มีปัญหากับพ่อนายอีกแม่งเอ้ยโอ้ย
แล้วถ้ามึงไม่เปิดมัน มันจะมาตามเราไหม
ถ้ามึงไม่ปิดเรื่องนี้เป็นความลับกูคงไม่ไปต่อยคนมั่วหรอกเฟ้ย
แล้วมึงจะไปต่อยมันทำไมอ่ะ ก็เดินหนีมาก็ได้นี่
ทำไมล่ะกูต่อยคนอื่นก็ปกตินี่วะ
แล้วการที่มึงทำแบบเนี้ย มึงเห็นผลหรือยัง ฮะ
เออกูรู้แล้วกูไม่เคยทำดีหรอกแม้แต่ครั้งเดียวในสายตามึงอะมึงมึงเห็นกูเป็นคนเหี้ยคนหนึ่งนั่นแหละ
กูไม่น่ามีมึงเป็นเพื่อนจริงๆว่ะ
งั้นต่อไปเราตัดขาดกันมึงไม่ใช่เพื่อนกู
เออ มึงไม่ต้อง ไม่ต้องมาให้กูเห็นหน้าอีก เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ นั่นชูนี่ แล้วก็แม่ เดี๋ยวสิ นี่ชูนายคิดจะทำอะไรอ่ะ
แหม แค่นี้ก็ดูไม่ออกหรอกเหรอครับคุณหนู
ฮะ หมายความว่ายังไงน่ะ
แค่นี้ก็ยังไม่รู้ แล้วแกจะทำอะไรฉันได้เนี่ย
คงไม่ใช่อย่างที่ฉันคิดใช่ไหม ชู
ผมคิดว่า คุณคงเดาถูกแล้วล่ะครับ
ไม่เอาอย่างนี้สิชู
งั้นหลังจากนี้โปรดจำชื่อของกับผมไว้ มุรากามิชูยะ แล้วก็อย่าลืมบอกลาแม่ของแกด้วยล่ะ
ไม่
ฮัลโหลนี่พ่อเองนะ
ครับ พ่อมีอะไรหรือเปล่า
พอดีพ่อจะต้องส่งลูกไปเรียนนะ มันเป็นสัญญาที่พ่อทำไว้นะ ไม่สามารถขัดได้ด้วย
อืม ก็ได้ครับ
งั้นก็ดี เก็บของเตรียมตัวได้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะส่งคนไปรับ
ได้ครับ ฉัน ไม่สามารถปกป้องใครได้เลย ฉันมันก็แค่คนไร้ประโยชน์ <laughs> เอาล่ะ ถึงเวลาสนุกแล้วล่ะ